คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ หักคอรวมไทยสร้างชาติ 3-4 วันแล้ว พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคยังเงียบกริบ ยังไม่ให้ความเห็นเรื่องที่ถูกนายกเศรษฐา มอบหมายให้กำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรม แทนสมศักดิ์ เทพสุทินแม้แต่คำเดียว ที่คาดการณ์ว่าถูกหักคอ ดูแล้วก็น่าจะเป็นจริง เพราะโดยรูปการณ์แล้ว เรื่องฉาวโฉ่นักโทษชายทักษิณไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว คนที่แก้ปัญหาโดยตรงก็คือนายกเซลแมนสแตนชิน หรือไม่ก็ทวีสอดไส้ แต่กลับโยนให้พรรครวมไทยสร้างชาติเฉยเลย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลอาศัยพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเป็นเนติบริกร ตอกย้ำความมั่นใจให้นักโทษเทวดาว่ารอดคุกอย่างแน่นอน มวลชนที่เคลื่อนไหวต่อต้านนักโทษเทวดาห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอย่างแข็งขันที่สุดณเวลานี้ คงต้องยกให้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.นำโดยพิชิตชัยมงคล ว่าไปแล้วการเป็นผู้นำมวลชนในยุคนี้ไม่ค่อยจะมีใครรับบทนี้นัก เพราะวันข้างหน้ามีคดีเป็นหางว่าวเสี่ยงติดคุกสูงมาก ฉะนั้นคนที่เสียสละออกมาเคลื่อนไหวถือว่าไม่ธรรมดา มุมมองต่อพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคของพิชิตชัยมงคล น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกัน เพราะตั้งข้อสงสัยว่าเป็นภารกิจเนติบริกรหรือไม่ อยากรู้ภารกิจของรองพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคที่เข้ามาคุมกระทรวงยุติธรรม ก็ให้ย้อนดูภารกิจของรองวิษณุเครืองามในยุครักษาการรัฐมนตรียุติธรรม ปลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ รองวิษณุพาทักษิณกลับไทย รองพีระพันธุ์ก็คงพายิ่งลักษณ์กลับไทยเช่นกัน รัฐบาลเศรษฐาจำเป็นต้องมีเนติบริกรมารับใช้ ก็ยืมมือรองพีระพันธุ์ดาวรุ่งฝ่ายพลเอกประยุทธ์มารับเผือกร้อนตระกูลชินวัตรเสียเลย ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว 1. พายิ่งลักษณ์กลับไทย 2. ให้พีระพันธุ์ดาวรุ่งอีกพรรคตายแทน อีกทั้งรองพีระพันธุ์มีมวลชนทางกปปส.และแม่ยกพันธมิตร แม่ยกพลเอกประยุทธ์จำนวนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นกันชนให้ตระกูลชินวัตรได้เป็นอย่างดีคปท.ไม่ได้ยึดตัวบุคคล เราเดินตามหลักการความถูกต้อง ไม่มีหวั่นไหวครับ หรือมุมมองของจตุพรพรหมพันธ์ที่คล้ายกัน การให้คุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาคุมงานยุติธรรมแทนคุณสมศักดิ์เทพสุทินจากเพื่อไทย โยกไปดูแลงานสาธารณสุขนั้น แสดงถึงต้องการแยกปัญหาของทักษิณชั้น 14 ไปให้พรรครวมไทยสร้างชาติอธิบายแทนเพื่อไทย จะได้ผลดีและน่าเชื่อถือมากกว่า ส่วนเพื่อไทยก็ลอยตัวในปัญหา ทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปได้ พร้อมกับคนมาใหม่คือยิ่งลักษณ์ เมื่อได้นักกฎหมายมาอธิบายประชาชน ย่อมทำให้ผ่อนคลายอารมณ์ลงได้ ดังนั้นการเปลี่ยนหน้าที่รองนายกจึงเป็นการบริหารอารมณ์ประชาชนไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไป ถ้าเป็นไปตามนี้เละครับ ช่วยนักโทษชายทักษิณไม่ให้กลับไปเข้าคุก อุ้มยิ่งลักษณ์กลับบ้าน ถ้าเล่นการเมืองแบบไร้จิตสำนึกแบบนี้จะเสียหายไปถึงลุงตู่ พรรครวมไทยสร้างชาติสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งถัดไปอย่างแน่นอน แฟนคลับหายหมด ไม่มีใครเอา เมื่อนายกสั่งก็ต้องทำ แต่พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคจะทำอะไร แค่ไหน อย่างไร และไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคจะมานั่งแถลงข่าวเรื่องนักโทษชายทักษิณแทนทวีสอดไส้ เพราะที่มาทางการเมืองมีความต่างกัน คนที่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติคือคนที่ไม่เอาระบอบทักษิณ จึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคจะรับใช้นักโทษชายทักษิณ เพราะเปลืองตัวโดยไม่ได้อะไรกลับคืน นี่จึงเป็นการใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีหักคอพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเพื่อลดความร้อนแรงของความไม่พอใจที่นักโทษชายทักษิณไม่ยอมกลับคุกมากกว่า สถานะของพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคจึงเป็นเพียงหนังหน้าไฟ ก็น่าจะเริ่มมีรอยร้าวในรัฐบาลเกิดขึ้น แม้จะยังไม่ถึงขั้นพรรครวมไทยสร้างชาติประกาศถอนยวง แต่จากเดิมที่ไม่ได้กลมเกลียวกันมากนัก ก็มีรอยปริเพิ่ม ความเคลื่อนไหวของพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคล่าสุดวานนี้ ไม่พูดถึงงานใหม่ที่นายกมอบหมายให้ดูแลเลย แต่โพสต์ในโซเชียลเรื่องพลังงาน ลดค่าไฟลดดีเซลมาหลายเดือนแล้ว และต่ออีก 4 เดือน สภาอุตสาหกรรมมีมาตรการในการลดราคาสินค้าให้ประชาชนอย่างไรบ้างครับ ดูเหมือนไม่มีอะไร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่เป็นตัวแทนของภาคอุตสาหกรรมเอกชนของประเทศไทย วัตถุประสงค์การตั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขึ้นมา ก็เพื่อประสานนโยบายภาครัฐกับเอกชน ส่งเสริมและพัฒนาการประกอบอุตสาหกรรม รวมทั้งดูแลสมาชิกให้ปฏิบัติตามนโยบาย พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคไม่ได้ถามสภาอุตสาหกรรมโดยตรง แต่ถามไปยังรัฐบาลฝั่งพรรคเพื่อไทยเสียมากกว่า ถามไปยังนายก ถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ที่มีรัฐมนตรีว่าการชื่อภูมิธรรมเวชยชัย ว่าดูแลระดับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลังราคาพลังงานลดลงไปบ้างหรือเปล่า แม้ไม่ได้เป็นการเอาคืนอย่างชัดเจน แต่มีความเคลื่อนไหวให้เห็นว่าไม่โอเคกับคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ให้ไปเป็นหนังหน้าไฟเพื่อประโยชน์ของนายใหญ่พรรคเพื่อไทย การออกคำสั่งลักษณะนี้ไม่ใช่บุคลิกของนายกเศรษฐา จึงเป็นเครื่องยืนยันว่านักโทษชายทักษิณแทรกแซงพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว